สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่27นะครับมีนาคม 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางจะมาวางเองให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันนะครับประมาณนี้นะครับ ครับมาชมกันเลยดีกว่า เพราะวันนี้ร้อนมากๆเลยวันนี้ตอนเช้าร้อนจะไม่เปิดแอร์แล้วเหรอวันนี้ แอร์ก็ไม่อยากจะเปิดเพราะว่า เงินจ่ายค่าไฟมันก็ไม่มี <laughs> เดือนละ 3-4 พันบาท มีแอร์อยู่ 2-3 ตัวเปิดเช้าเปิดกลางคืนตัวหนึ่ง เปิดกลางวันตัวหนึ่ง ห้องทำงานอีกตัวหนึ่ง จดไปนะครับจดไปนะ6 กับ 7นะครับ6 กับ 7 8 9 0 1 2นะครับ6 7 8 9 0 1 2นะครับ7 8 9 0 1 2นะ7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7นะครับ6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับส่วนเข้าก็นำไปใช้นะครับโอเคครับจดไม่ทันก็ดูอีกรอบก็ได้ครับประมาณนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ